บ่ค่อยนั่นหรอกผมบ่ค่อยรับ
สวัสดีค่ะช่างคิดกุมภวาปีค่ะมื้อนี้ลูกค้าจาก
ทางอย่างเรา
คือว่าคันบ่ได้ฟ้าวผมบ่เฮ็ด
จังหวัดเลยก็เข้ามาเบิ่ง
อันนี้บอกข้าวได้หรอ
เออบ่ได้
รถไถเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สนใจค่ะสนใจก็สิเอาแล้วอีกคันหนึ่งค่ะพี่น้อง
อันนี้เพิ่นบ่ฟ้าวผมก็เลย ซึ่งผมเฮ็ดไว้หลายแล้วเนาะ ผมเฮ็ดจนว่าเป็นจังซี่แล้ว
ต่อจากคันนี้แล้วเพิ่นก็สิ เป็นคิวของเพิ่นค่ะ
ถ่ายลง YouTube ขันบ่ลง YouTube นี่บ่รู้จักเด้อนะ
<laughs>
บ่มันบ่รู้จัก
อันนี้รู้จักทางโทรศัพท์นำกันซื่อๆนี่ตามห้าจนโท
ไก่ไหนกันมา
เอออยู่กับเมืองเลยพุ่นเด้
ผมเงินกับเมียผมอยู่ อ้าวคือไก่เนี่ย
ไก่ไหนกันมาเลยผมแล้วก็มักเด้ผมมักเด้ผมเบิ่งหลายหลายหลายเจ้าอยู่ครับ
มาจากจังหวัดเลยค่ะไกล
แล้วผมมักเจ้านี้ เพราะว่าเรา โบกละเอียดดี
หลายโลอยู่เด้เนาะจ้ะเนาะหลายโลอยู่เด้เนาะ
เราบอกละเอียดดีการเว้ากับจาเรา
ได้
จ้า
เว้าละเอียดดี
เว้าก็บ่ได้เว้าดุบ่ได้เว้า
อืม
ลอยกลัวเนาะ
หลายดอกเว้าผมเว้าบ่เป็น
เราละเอียดละเอียดแบบนี้แบบนั้นบ่
อืม
ผมเว้าบ่เป็น
มาโดยใจรัก
บ่เฮ็ดอันนั้นแหล้วเว้าผู้เว้าเนาะ
<laughs> มาโดยใจรัก
ผมก็นั่นนี่ผมจบหมดเด้ จักสิไปเว้าอิหยังผมเว้าบ่เป็น แต่ว่าเฮ็ดเป็นนี่เว้าบ่เก่ง
เอาคิดว่าออกจากบ้าน7 โมงมันเป็นยังมาฮอดที่11 โมง
ฝนตกเต็มเช้าเนี่ย
เออ
โอ้ผมก็คิดงมที่ไปก็ไปพวกนี้เมียกับพวกเมียน่ะไปเมียขายของก็เบิดยาพวกมาเช้านี่ก็
ฝนตกตลอดทาง
อืม
ขี่มาขี่มากับมันก็เช้ามาเรื่อยๆหรอกก็ว่าคิด
อืม
คันนี้เป็นแต่งามอยู่ เพราะว่าผมเปลี่ยนไปหลายหม้องผมเฮ็ด
เอา ผมมักอยู่เราพี่ตกลงราคากันที่ให้ผมจังใดไปเนี่ย
มีล้อมีหยังมานำบ่
นี่ครับพี่ตัวรอหลัง
ล้อหลัง
กระทะผมก็มีกระทะนาเนี่ยกรอบ
ขอบเท่าใด
15ครับ ได้บ่
ขอบ15มันสิสูง มันสิ
สูงตี
บ่เกินคันขอบ15เราต้องเปลี่ยนยาง80ไง
เดี๋ยวจะเอาไงว่ามักไง
อันยางเดิมๆมันก็มี
อันขอบ 16มันบ่นะ
ขอบ16
ครับผมก็ขอบ16คือกันครับ
เออ
ครับขอบ16กระทะนี่ปะนี่มันบ่อันนี้กระทะนี่มันบ่ครับ
แต่ถ้านี่
ครับกระทะนี้ครับ แม่นกระทะนี้ซื้อตะกี้เนาะบ่รู้จักตะกี้นะซื้อใหม่ๆก็เจ้าพาซื้อกระทะนี่ฮิตน้ำกับเจ้า
มันเวลาไปบืนมันจุกขาดดู แล้วเทียบหมุนตลอดยางบ่ไปเก่ามาแล้ว
เดี๋ยว
ขับเป็นบ่บูนะ
ว่ารถผมยังใหม่ๆอยู่เพราะว่าผมเซ็ตงาน
หืม
เอาไปแล้วสิครับเป็นบ่
ปีละเทีย
รถหางเอียง
บูนะ
ครับเป็นจ้ะม
ไปพยายามคัรับ
นบ่ได้ยากดอก
หางแบบมือแบบนี้คือว่าสิ work
เยี่ย ปกติบ่
อย่าพุเตะ
เอาเฮ็ดระบบมือบ่ได้ติ แล้วเขาดึงมันขึ้น
เฮ็ดก็สิเฮ็ดได้คันสิเฮ็ด
เฮ็ดว่าบางทีเขาสิขั้นเหยียบอยู่นี่นะ
แต่ว่าผมว่าเป็นมือสิดีกว่าแต่ว่า
มือนะมือเขาเวลาเขาล็อกสะพานขึ้นนะครับ
เฮ็ดเป็นมือก็ได้
แล้วเขาเปิดมีเมียมาเขาที่มันเหยียบแต่อยู่นี่มันบ่ไหวแล้ว
เฮาก็ คันเฮ็ดเว้าง่ายแล้วก็จับแมงดามได้นี่เห็นบ่
ครับ
ต่อขึ้นมาก็ดึงไปพุ่นโลดมันก็ขึ้นแล้ว
ครับเวลาเราก็ดึงสะพานขึ้นเลยนะครับ
ง่ายบ่ต้องเหยียบ
เวลาเราก็เบรกเวลาเบรกเขาก็มือคมลงให้มันเต็กจักหน่อย
ผมย้านอันเขาไปเฮ็ดหลายอย่างแล้วมันลืม ของสิว่าดึงของสิว่า
อืม
คันแล้วคันมาเหยียบว่ามันแต่ดีผมสิเฮ็ดเบรกอีกอันนึงเด้
แม่นครับ
เฮ็ดแป้นเบรกอีก เพียนี่มันบ่อยู่ก็ต้องมีเฮ็ดเบรกสำรองไว้ให้เพิ่น
มีเบรก เบรกล็อกเนาะมือได้ดันไว้อีกน้อยเนาะครับเนาะแม่น
ครับแม่น มันต้องเฮ็ดเบรกมาอีก
เบรก
แต่ว่าคัน
วันนี้ คันเร่งนี่เขาเฮ็ดสองระบบบ่ครับคันเร่งตีนกับคันเร่งมือบ่ครับเนี่ย
แม่น
เอาครับ
เฮ็ด
แต่ว่าบางทีเขาบ่อยากเหยียบตีนบางทีเขาก็จะใส่มือ
ซอยหลอกซอยเลี้ยว ครับ
คอยติ๊กๆไปละหน่อย
แต่ว่าตัวนี้มัน เฮ็ดเบรกมันตุ่นเบรกในเนาะหางบิกิ้วเนาะเออ เบรกในบ่ดีมันเบรกนอกเด้ เบรกในมันบ่ค่อยอยู่ดอก
นี่ได้ผมมัน
นี่เบรกในเบรกในมันอยู่ในนี่
เบรกผมเบรกผมก็ โอ้ทางไหนมีนะทีโอ้ผมมันอยู่นอกผมมันสีสยามอยู่นอกเบรกอยู่นอกพี่อยู่นอกขอบพี่
ครับ คันเบรกนอกอยู่นี่โอ้ย เบรกนอกนี่หัวซักหัวผมก็เลยเฮ็ดเบรกแต่ซุมนี่
เอาหัวซักหัวคว่ำมันนี่
เสียงบ่ค่อยอยู่
<laughs> หัวซักหัวคว่ำ
ต้องไปชี้ไปฝึกอีกเด้ว่าเป็นวันไปแล้วที่ชี้รถเด้ต้องไปฝึกไปคล่องให้มัน
เออแม่นเจ้าเข้าใจแม่น
ทำความเข้าใจ
ลึงตีเนาะเด้
บ่ว่าไผจะสิไปไถรถเด้
โมเมนต์เด้
ทำความเข้าใจ
พอมิวพอมิวเจ้าน่ะขึ้นสหารบ่ได้นะ
เป็นหยัง
เอาเราบอกว่าใหญ่ก็รถปิกอัพ
เราที่ขยับเข้าไปอ
บ่ผีมมัน
ก เราเฮ็ดกวาง
ขยับไปทางหน้าเขาซื่อๆทางหลังมัน
ข้างหน้าข้างหลังบ่ได้ขยับแม่นบ่
บ่ทางหลังทางนี้ก็ขึ้นได้อยู่
สหารมันน้อยสหารมันบ่
สะพานน้อยก็ตั้งกับเมตรสะพาน2 เมตร
2 เมตรอันนี้มันเมตรยี่
ข้อยายมันตกน้ำเลยฮะเนาะ
โอ้
เอาสหารมันแคบเนาะ
<laughs>
แต่รถก็ยังนึงก็ยังแก้บ่ได้เด้
อันนี้หมายถึงตัวอย่างคันนี้มันกว้างซื่อค่ะคัน
แม่นมันกวางคือว่า
ที่เจ้าจะเอาไปลากนะ
สิไปเฮ็ดไส้สิเฮ็ดไส้มันต่อความหมายคำนี้สิเฮ็ดไส้เจ้าของ
จะเฮ็ดน้อยลงจักหน่อยความกว้างน่ะนะ จ้าอันนี้คือเป็นของคันนี้เอกลักษณ์ของคันนี้ซื่อๆจ้า
เออ
โอ้ยมันบ่ตกล้อมก็ซ้ำกันกับตะลึงงั้นแหละกับตัวต่อมันก็ซ้ำกันนี่นะ
เออ บัดนี้อันเฮียก็เลยมาเฮ็ด
ลูกค้าย่านเอาขึ้น
ตัว
อยู่นี่
รถบ่ได้ค่ะ
ต่อตัวเติม
ว่าเจ้าของ
พี่น้อง
ก็ซ้ำกันกับตัวต่อกับ
สิใส่ก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้
ซ้ำกับไอ้
มันกว้างอยู่กว้างก็ให้เลือกอยู่
โอ้ยคันเจ้าบ่เอาฝานหน้าฝานหลังเฮ็ดลากซื่อๆบ่ถึงเดือนดอก
แม่น
ผมเฮ็
ครับ
เห็นลากอย่างเดียวเราน่ะ
ดลากอย่างเดียวครับ
อ่า
ครับลากอย่างเดียว
เพราะว่าจะมีเงินแล้วผมก็สิมาเฮ็ดไหมถ้ามีเงินแล้วผมก็สิมาต่อเติมไหม
เออมัน
ลูกค้าต้องการลากอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
ลากอย่างเดียว
ลากอย่างเดียวนะ
ข้าวเดียวบ่โดนดอกประมาณเดือนนึงแล้วที
อืม
แล้วแต่เจ้าเฮ็ดจักเดือนก็แล้วแต่เจ้า
ปีนี้ลำแดงก็สร้างว่าให้มันเรียกว่าปีใหม่
เออปีใหม่เพราะว่ากำหนดนะ
ว่าแต่มันเรียกว่าปีใหม่ของผมเนี่ย
แล้วอยู่แล้ว
จ้าท่านอยู่ตั้งว่าปีใหม่
อันที่เพิ่นมาเพิ่นนัดว่าเข้าแล้วแต่ว่าผมก็สิ
ผมว่า แต่ว่าผมก็จะใจ
คิดว่าเดือนนึงก็แล้ว
ก็อยากให้แล้วอยากให้ได้เดือนนึงก็อยากเอาอยู่
อ่า
ป้าผมแค่ผมก็จะไปหารับจ้างแก้เขา
อ่า
รักษากัน
<laughs> เออ
เด็กๆก็ใส่ของนั่นมาเลยเด้ ของรถเบิดมา
หาแก้เขารับจ้างเจอเขาจะมาจ้างไปแก้เขาแก้อย่างผมก็ไปครับแม่น
ลากเนาะ อืม
พอเฮ็ดสีออกไปแล้วว้ายว่าเป็นจังซี่เด้นี่ ถ้าเด็กเก็บถ้าเด็กแต่ง ลงถ้าเด็กลงสีร่องพื้น แต่ว่าสีผมท่าเอาตัวผมบ่พ่นคือปืนเลย ถ้าเอามันหนา เนื้อน้ำสิเนื้อสีสิหนาแล้วก็เขาท่าหลายๆรอบ
อ่ะคลิปนี้ก็ พาพี่พาน้องมา
เขาพ่นแล้วเขาไปพ่นทับอีกเพื่อลอกเลย
ฟังกันสนทนาระหว่างลูกค้ากับช่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิตกลงกันด้วยดีเนาะค่ะเนาะ
ทินเนอร์บ่เขาผสมเลย
อันคลิปนี้เฮาก็
ต้องการเบิ่งเรา หายจังใด
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง
นั่งด้วย
ไปเพิ่นลองแล้ว
เป็นตาบ่
โอ้ยงามแต่บาดนี่เหมาะเจาะเลย
อันนี้
แต่ว่าบ่แม่นเจ้าของรถคันนี้ <laughs> เจ้าของ
เราลดลงสายพานอีกเบอร์หนึงมัน สายพานเก่า
เดี๋ยว
รถคันนี้อยู่
อันอยู่บ้านเราบ่เบิ่งหยังที่เราเบิ่งแต่โทรศัพท์อยู่น่ะ
ผมเอาสายพานเก่าผมมาตัด
อยู่อุดร
ว่า
อันนี้เจ้าของรถอยู่อุดรอันนี้เพิ่นอยู่เมืองเลยเนาะค่ะเพิ่นลองขึ้นเบิ่ง
เอาเพิ่มอีกเบอร์ ยอดพอดี
เราผมต้องผมเฮ็ดทันทีให้ดึงขึ้นเอา แล้วเก็บสะพานขึ้นเอา
งานไปข้างหลัง
แต่ก็ได้งัดขึ้นหากัน
คลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนนี้ค่ะ
เพื่อตอนนี้ว่าติ
ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องแล้วเราค่อยมาอัปเดต
ให้รถไถค่ายรถไถเราดึงขึ้นเนื้อครับดึง
อีกเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆ
ลองนี่บ่
หักที่ได้บ่
ค่ะทุกคนค่ะที่เข้ามารับ
จีจากขึ้น
ชมช่องบ้านน้อยซอยลึกช่างคิด
จีจาก
บางทีมัน
กุมภวาปีอุดรเนาะค่ะเนาะ
เขาเห็นหลอดมันนี่มัน
ค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สายพานเฮา มันจะมีเวลาเปลี่ยนสายพาน